สวัสดียามเช้าณจังหวัดศรีสะเกษครับผม นี่ครับเมื่อคืนเรามาถึงเมื่อคืนเนี่ยพอดีเราไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะพอมืด เนี่ยตื่นเช้ามาเรามาถ่ายให้ดู ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกอย่างเป็นทางการนะครับผม นี่ครับบรรยากาศของบ้านเรา ก็โดยประมาณนี้ นะเดี๋ยวดูแม่ออตื่นยัง อึ๊บ อ่ะ
โอ้
แม่ออเป็นไงเมื่อคืนนอน
นอนสบายค่ะ
หนาวไหม
บรรยากาศหนาว
เหรอ
ไม่ร้อนเลย บรรยากาศเย็นดี
เย็นเนาะ
อืม
ตอนนี้ก็ประมาณ21 22องศา
ใช่
ก็ถือว่านอนสบาย เนี่ยดูไก่ดูเป็ด ชีวิตบ้านๆ คนแรกหลวงพ่อรอ
ฮะ
หลวงพ่อท้า
ตัวไหน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับเตรียมของใส่บาตร เสร็จยังแม่
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับตื่นเช้ามาก็ใส่บาตรพระท่านมาจากวัด มาบิณฑบาตเนาะ
พ่อใหญ่ทองพ่อใหญ่ทอง เป็นหลานเราบ่
หลานค่ะ
หลานแล้วก็สิกลับที่เนาะ
ค่ะ
สีริสเนจังพุทธปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ
วันนี้รวยวันนี้รวย
เลขอะไรหลวงพี่
รวยรวย
ไป ตอนนี้กำลังจะออกไปเบิ่งท่งไฮ่ท่งนา โอ้ หมากลางคัก หลายคัก ไม่ สิกัดกันซะแล้วเว้ย นี่ มีคนถ่าใส่บาตรอยู่นี่ก็มี ห่วย ทางหม่องนี้คือน้อยลงล่ะ
ก็สิเฮ็ดมาปีนี้แหละ
บ่ โอ้ นี่เฮ็ดข้าวนาปัง คือหญ้าหลายคักแท้ เอ้า ลากไฟลงมานี่เลยบ่
ต่อมาติ
โอ้ เอานี่ มันนาผู้ใดหม่อง ซื้อเขามาบ่
ผมติ
นายกูดบ่
เออ
ซื้อมาแต่หม่องใด
ซื้อแต่หม่องเฮ็ดเฮือนไว้ 2 ไร่ ตัวนั้นเขาก็จำ
นี่ครับ เฮ็ดจักห้องนอน
สอง
สอง เดี๋ยวพาเดินดูข้างในห้อง นี่เป็นบ้านใหม่ ที่หลานก็มาทำตรงเนี้ย ที่นั่งมอไซค์มาด้วยกันเมื่อกี้เป็นหลานชาย โอ้ เสียงมันก้องนิดนึง เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนเนาะ ก็ประมาณ 3 เมตร 3 เมตรคูณ 3 เมตรได้ ห้อง ยังไม่เสร็จดี ได้มา 50-60% หม่องนี้เป็นหยัง หม่องครัว
ห้องครัว <coughs> บนห้องน้ำ ตัวนี้ก็จ้ำให้
นี่ก็เป็นที่อ่างเก็บน้ำ จักไร่ก็
56 ไร่
56 ไร่ ปลาหลายบ่เนี่ย
มันก็มีพอได้กินอยู่เด้ล่ะ
ข้างคลองก็มีต้นสะเดา ต้นคูน นี่ครับ สระน้ำ
อยู่ดีแล้ว แล้วพอมาผูกเปลนอนอยู่นี่ แล้วแก่อยู่นี่
บรรยากาศ มีฮอดเปลนอน มีฮอดเตียง
<laughs>
โอ้ อันนี้น้ำหนองนาแซง เอา มันคมฮอดพี้แล้วบ่
ฮะ
ขุดเพิ่มมาบ่ สาน้ำหนองนาแซง
เออ ก็เฮ็ดตะเคียน เจ้าบ่ทันเห็นแน่เนาะ
บ่
เห็นแต่เป็นสมัยเก่า
เออ
เขาเฮ็ดใหม่ ตัวนี้ 50 ไร่ แนมเบิ่งคือบักใหญ่ บัดอ่าง 56 ไร่ บัดแนมเบิ่งน้อยๆ โอ้ เจ้ามาแต่ยามเป็นหนองเก่าพุ้น
เออ
ลอกใหม่หมดแล้ว
โอ้โห ดูข้าวเดือนเมษา เขียวชอุ่ม ขนาดหน้าแล้งนี่นี่ ยังมีน้ำเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาอยู่เนาะ น้ำเขาปล่อยมาจากคลองปะ
เออ ดึงมาจากห้วย นี่เฮือนยายหงวนเราอยู่ ต้องบรรยากาศดีเลย ผู้เปียก นี่ นี่เฮือนยายหงวน หมู่ผมมาเฮ็ดให้เรา อยู่สองเฒ่าแล้ว บั้นปลายชีวิตส่ำนี้ก็สุดยอดเด้เนาะ
สวัสดีครับ ไปไหนแม่ออ
ไปดูทุ่งนา
เมื่อกี้ก็ขับมอเตอร์ไซค์วนรอบดูรอบหนึ่งละ
นะ เป็นไงมั่ง
ก็โอเคอยู่
โอเคเนอะ
เปลี่ยนแปลงไปเยอะ
แล้วบ้านก็เยอะนะ
ใช่
นะ แน่นหนาขึ้น แต่ก่อนนี้แบบ
มะนงมะนาวก็มีลูก
เออ ใช่
กินไม่ทันกัน ปลูกกันบ้านละสามสี่ต้น กินไม่ทัน ปล่อยร่วงทิ้งหมดแหละ
เต็มหมดเลยอะ นี่ไง เดี๋ยวเก็บได้ ดูดิ น่าเสียดายเยอะแยะเลย
นี่ดอกหรือว่าต้นพุทธรักษา
อื้อหือ เปลี่ยนแปลงไปเยอะจริงๆ ดูเลย
นี่บ้านนี้บ้านใครก็ไม่รู้
บ้านเฮา
บ้านใคร
บ้านเราเอง
ฮะ ครับ ครับ เออ เออ
อ๋อ นี่รื้อไปแล้วเด็
เออ
เอาทำไมรื้ออะ
นี่เอาดอกพวงซุม
อุ้ย ดอกอะไรนะ
ดอกพวงซุม
เหรอ
แต่ภาษาไทยเขาไม่รู้เอิ้นหยัง
เออ อื้อหือ
ไปดูบ้านกัน
รื้ออย่างไว
นี่เป็นบ้านเรา บ้านของแม่ออนะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัดศรีสะเกษ เป็นไงทรุดแล้ว 30 ปีไม่ได้มาอยู่
หมด
หมดกัน
หมดกัน
ถ้ามาอยู่จะต้องมารีโนเวทใหม่หมดเลยเนี่ย
ใช่ แต่
ไม่รู้ว่าไฟมีหรือเปล่าไฟไม่น่าจะมีแล้วเนาะ
ไม่มีแล้วเลยนะเราไม่ยังมีใครเข้ามาอยู่เลย
น่าจะโดน ใช่ตัดผมตัดไฟแต่ก่อนยังมีคนดูแลอยู่
อืม โอ้มีต้นไม้หนาด้วยตัวเอง นี่
ใช่ปลูกเองธรรมชาตินี่ครับ
อืม โอ้โห
ดูบ้านโบราณเรานะ พอบ้านทุกอย่างไม่มีคนอยู่มันก็จะเป็นสภาพเนี้ย
ใช่ ผุไปหน่อยใช่
นี่ผุพัง
โอ้โห แสนเสียดาย
ตรงนี้แต่ก่อนเป็นที่นั่งเล่นชมวิวบรรยากาศอย่างดีนะ
ใช่
เพราะว่ามัน ตรงนี้มันติดคลองน้ำไงคลองส่งน้ำ
อันนี้โอ้โหต้นกระถินจะไปล้อมทำไมเนาะ เนอะ ต้นกระถินนะพี่เปียก
มันปลูกเอง
เหรอ
ไอ้มันเกิดเองเอามาปลูกอย่างอื่นแหละแต่ต้นดินมันขึ้นเพราะไม่มีใครอยู่ดูแลไง
เออใช่
เนี่ยนี่ต้นอะไรนะ
นี่ต้นมังกรเปล่าแก้วมังกร
เออใช่แก้วมังกรแต่ยังไม่มีลูก
อ่า ใช่
บวกขึ้นเยอะเลย ดูบ้านหลังนี้ดูให้ดูอีกทีนะ กับสภาพไม่มีคนอยู่มา
อืม
นี่ ครับ
โอ้โห
นี่ตรงนี้ก็
ตอนเรามาอยู่ยังสดชื่นอยู่เลย
เป็นคลองส่งน้ำ
ตรงเนี้ยจะมีน้ำก็ส่งมาให้นะ
ถ้าเราทำนาก็เนี่ยคือเราทำนาปังใช่ไหมเนี่ย
นี่ไง
นี่ก็คือนาปัง
โอ้โห
จะ ที่นี่จะทำนาเนาะนี่ครับ
อืม โอ้โห เนี่ย พร้อมเก็บเกี่ยวยังเปียก
อย่างอีกหน่อยนึง
ฮะไหนเข้ามาดูหน่อยดิ พี่เปียกรู้สึกว่าจะพร้อมเก็บเกี่ยวได้แล้วมั้ง
ยางก็มีไม่เหลืองไง
เออ
อุ้ยหัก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 
แต่มันมองเหมือนเหลืองแล้วเนาะ
ใช่แต่บางอันก็น่าจะเกี่ยวได้ละเดี๋ยวครับดูทุ่งนาเดือนเมษาของจังหวัดศรีสะเกษนะแค่ว่าของศรีสะเกษแห้งแล้งดูนะครับผม
เออเออเออใช่ใช่ ไม่ได้แห้งแล้งนะ
ทำนา2 ปีไม่ธรรมดานะ
อืมนี่เปียก ดูเม็ดข้าวเนาะเหมือนจะเหลืองนะยังไม่เหลือง เนาะ นี่ไง ใช่ยังไม่เหลืองจริงอ่ะเพราะยังเขียวอยู่เลย
ใช่
เนาะ
แต่ก็ถือว่าออกรวงเยอะอยู่
เนี่ย ใช่อืม พ่อแม่
โอเคแม่
โอ้โห
เราคลิปนี้เราปิดไว้คลิปไว้ตรงนี้เนาะ
เปียก เออพี่เปียกกับทุ่งนาที่แบบเต็มไปด้วยต้นข้าวเยอะแยะไปหมดเลยดูดิ โอ้โห <laughs> ลานตาสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่ครับนี่ก็คือ โดยสั่งแล้วเป็นพี่สาว
อย่าลืม
นี่ครับก็มีต้นมะม่วงมะพร้าวก็ธรรมชาติของบ้านนอกเราเนาะโอเคอ่ะแวะปิดคลิป
นี่ ใช่ อืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดติดตามด้วยนะคะครอบครัวแม่ พ่อครอบครัวแม่ออพ่อเปียกนะคะนี่กับทุ่งนาสวยๆศรีสะเกษ
วันนี้เรามาที่ มาดูบ้านที่เราไม่อยู่20 กว่าปี
20กว่าปี
หมด
สวยงามมาก <laughs> โอ้ย
เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ